อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเป็น Long Play กันแล้วกันนะครับว่ามีโปรเจกต์ทำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เรียกว่ามาวอร์มมือกันแล้วกันนะครับเพราะว่านาฬกะเปิดฟรีแล้วคนเยอะมากๆเลยนะครับล่าสุดก็มีกิจกรรมมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละเป็นกิจกรรมของทาง Nier Automata นะครับแน่นอนว่ามันเป็น skin นะครับ เป็น skin ของ ชื่ออะไรนะไวเปอร์หนิงนะครับ ตัวแรกๆเลยที่เราได้เลยนะ แล้วก็มีแก๊งของเขาอีกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวประมาณ4ตัวนะครับแล้วก็มีตัวใหม่เป็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่า ulti เนี่ย teamfight ได้ดีมากๆเลยนะครับไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้มีนายเอสนะครับ มีอีก2ตัวนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามัน เปิดขายหรือยังนะครับ อาจจะยังไม่เปิดขายหรือเปล่า ค่อนข้างจะปรับใหม่เยอะนะครับเพราะว่าเงิน ตรงเหรียญโบราณเนี่ยมันซื้อตัวละครไม่ได้แล้วนะครับต้องมาแลกเป็นเหรียญฮีโร่อีกทีหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันยุ่งยากทำไมเหมือนกันนะครับ อ๋ออันนี้ ตรงนั้นก็ยังค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่เราจ่ายเงินไป400ตอนนี้มันกลายเป็น เป็นเวอร์ชั่นแบบนี้แล้วนะครับให้เราเติมเหมือนเป็นระบบ VIP หรืออะไรสักอย่างนะครับมันก็จะได้ของพวกเนี่ย ของทองอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผม ไม่ได้เติมอันนี้ไม่ได้เติมนะครับเป็น Xbox Pass มันก็เลยให้มาถึง Deluxe เลยทีเดียวนะครับหรือไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องของผู้เล่นเก่าด้วยนะครับแต่ถ้า ขั้นสุดของมันเนี่ยเป็น VIP ขั้น3มันจะได้ เป็น skin มาตาลิกับ skin สลิงนะครับ แล้วก็ Collection Soundtrack ต้นฉบับมันก็ไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกันนะครับ ส่วน เรื่องของ Battle Pass ก็ค่อนข้างจะ มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผมก็เล่นไม่หมดสักทีนะครับ <laughs> ผมเคยซื้อไปซีซั่นเดียวที่เล่นจนสุดทางเลยนะครับ นอกนั้นผมก็ไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าผมเล่นไม่จบเลยนะครับ มี115เลเวลเลยนะ ซึ่งไม่น่าจะจบนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะมีหลายกิจกรรมเหมือนกันมีสักราชใหม่ตัวนี้เป็นของ Nier Automata นะครับ เก็บหัวน็อต ก็ยัง ก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับ น่าจะได้ ส่วนนักสู้เกียรติยศตรงนี้เป็นเหมือนเกมยิงอวกาศนะครับ ซึ่งผมจะไม่กดเข้าไปในตอนนี้นะ เทียนธงหลิงหลินนี่เป็น กิจกรรมของตัวใหม่นะครับ เป็นจิ้งจอก เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ทำแล้วรู้สึกว่าจะได้ กล่องสุ่มมา กล่องนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นแค่เนื้อเรื่องที่เรา <laughs> มินิเกมแบบเดินตามเนื้อเรื่องเฉยๆครับ ไม่มีอะไรอันเนี้ย ส่วนอันนี้เป็น กิจกรรมของ เขาเรียกอะไรนะ กาชาปองนะครับ ไม่มีอะไร เป็นชุดของตัวใหม่กับชุดของ 2B สีขาวเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วผมจะให้ดูฮีโร่ใหม่กันก่อนนะครับ ตอนที่ผมเข้าเล่นล่าสุดก็คือ
I feel bad for anyone who has to fight me.
มี
This tiger will never be tamed.
หูเว่ยนะครับ น้องพี่เสือเนี่ย แล้วก็มีตัวใหม่มา 2ตัวนะ
Their misery will.
ครับ ก็คือ
Oh, I
จี้อิง อิงกับตัว
Only tie your fate to mine if you have a taste for violence.
ที่เป็นจิ้งจอกนะครับ เขาชื่อยี่หลิงหลงโอ้
Who, me?
ชื่ออ่านยากดีจัง นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปวอร์มมือกันสักตานะครับ ถือว่าเป็น long play ก็แล้วกัน แล้วก็มาอัปเดตอะไรใหม่ๆในนาฬกะด้วย ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ เพิ่งจะเล่นไปกับเพื่อนไปช่วง 2-3 วันก่อนนะครับ อันนี้มาเล่นเดี่ยวนะ
It's time to show off.
ไปเลย กดติดตามไปเลย เสียงเมาส์อาจจะดังไปสักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เขาบอกให้ ติดตาม ลงตรงไหนอ่ะ โห <laughs> จบไวไหมเนี่ย ต้องรีบหาอาวุธก่อนเลยนะ ลงตรงนั้น โอ้ 5 คนเลยเหรอ <laughs> เริ่มมาต้องไปแบบ ตีกันเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย เล่นเกมจบไวเหรอ โอ้ 6 คนแล้ว ก็ถือว่าเล่นเอาสนุกสนุกแล้วกันเนาะวอร์มมือนะครับ ที่จริงควรจะไปโหมดไอ้ โหมดที่เป็น deathmatch นะ แต่ว่ามันจบไวไปหน่อยนะผมว่า
Our enemies will burn by our hands.
And what a lovely blaze it will be!
อ๋อไม่ใช่จบไวผมพูดผิด มันหาห้องช้านะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คนชอบเล่นโหมดนี้กันมากกว่านะ อู้อู้อู้มีมีดสั้นมีดสั้น ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาอยู่ตรงไหนบ้างเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่า ตรงข้างบนสุดมันจะมีของทองอยู่นะ มีเป้าวะอ๋ออันนี้มันไม่ใช่บนสุด อ๋อมีอยู่ มันมีไอ้ตัวเล็กๆนี่ด้วยนะครับ กดไปแล้วมันเหมือนจะเติมเกาะให้อัตโนมัติแบบทีละนิดทีละนิดอะ โอ้ไม่ได้เกาะฟ้าเลย อ้าวไม่มีคนเหรอ ตอนแรกเห็นมีคนอยู่ เหมือนเพื่อนจะไปมาแล้วนะครับตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร โอ้เกลี้ยงโบ๊กเลย
Enemy strike incoming!
นี่ไงเจอคนแล้วสินะ
Any of you bums gonna help?
Not yet.
อู้อู้อู้ อู้
I hope this is good for you two. Not yet.
โอ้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  มองไม่เห็นนะ
Care to join me in this fight?
โอเค ไม่ เป็นไร โอเค วิชายังอยู่
I wish I could say you fought well.
อ่ะ
That's better.
นี่ไง ไอ้เจ้าตัวเล็กมันเพิ่มเกาะเทนนิสนะครับ มีกระบองให้เล่นด้วย แต่ว่ายาเกาะจะหมดละ อ๋อไม่มียาเกาะเลยเอาเล็กไปก่อน เอาไม่มีด้วย
They're getting closer. They're getting closer.
Just like new.
This could be useful.
อยู่แถวนี้น่ะนั่นไง สวย
Let's blow something up.
Wind scream.
Not come out, come out, wherever you are.
Time for this tiger to earn his stripes.
And you're dead.
อู้ตาย โอ้ยไม่ได้มาช่วยกันตั้งแต่แรกแล้วโธ่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีคนยิงอยู่อ๋อผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันโดนตีแรงจังเลย
The shadow will shortly begin to spread.
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยว
Did you miss me?
น่าจะต้องหาใหม่นะครับ หาของใหม่เพราะว่าไปตรงนู้นก็อันตรายเนอะ แต่แถวนี้มันจะมีเกาะอีกเหรอ รูทไปหมดแล้วมั้ง อย่างน้อยก็มี ดาบคู่ ไม่อยากเล่นเลย มันโดนแพรรี่ง่ายนะครับเวลาวิ่งเข้าไปชิดตัวอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันง่ายไปหน่อย
The shadow thickens.
อยู่ข้างหลังเรานู่นวิ่งอยู่ข้างบนอ่ะ อู้ไม่มีคนเปิด
Fortune favors the great.
โอ้ สวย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  แต่ว่าก็โดนแพรรี่ง่ายอยู่นะ ดาบญี่ปุ่น ต้องเดิน ไม่เกาะฟ้าแล้ว อะไร อันนี้เราน่าจะอยู่สุดแมปนะครับ มาหาเกาะก่อน ไม่น่ามีใครนะตรงนี้ ยกเว้นเพื่อนเราไปเจอ อย่างน้อยเกาะฟ้าก่อนก็ยังดีอะ อะไรอะติ๊กอะไรอะ โอ้ไม่มีเกาะ <laughs> ไม่ดรอปเกาะเลยจริงๆเหรอ อ๋อนี่ไงมาแล้วไป เกาะฟ้าว่ายากแล้วเกาะม่วงน่าจะหา ยากกว่า
Check this out.
<laughs> โอ้มีภารกิจไล่ล่าด้วย น่าจะมีไม่ใช่ตีเดียวนะผมว่า
Fortune favors the great.
โอ้ มีแล้ว <laughs> โอเคเอาไปเผื่อก็ได้ ให้มาขนาดนี้ก็ ไม่ ตายอ่ะ
Let's blow something up.
เอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งตายกันดิ
I'm being hunted.
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวจะสู้ไงก่อน
Don't let me have all the fun.
Chug, chug.
And you're dead. I'm calling for backup. Be patient. I wish I could say you fought well.
โอเค สวย
I hope this is good for you too.
Don't rush me.
I hope this is good for you too.
โอ้โห โดนติ
That's better.
มันน่าจะไปชุบเพื่อนกันอยู่นะครับ
Your death brings me one step closer to victory.
อุ้ยกดเร็วไปหน่อย
Not yet. Let's. I'm calling for backup. I wish I could say you fought well. I feel all warm and bubbly.
โอ้เอ้า <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเกิดมาบ่อยจังอ่ะ เอ้า มันฆ่าตายไม่ใช่หรอ โอ้
Appreciate your help.
<laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร <laughs> อยู่ดีๆมาพุ่งมาเฉยเลยไปชุบกันตอนไหนเนี่ยแอบมาชุบกันตอนไหน <laughs> เฮ้ยครับ น่าจะได้ parry เปล่า เอ้ย ไม่ได้ parry เฉยเลย โอ้ 15,000โอเค สกอร์สวยอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ parry อ่ะ เสียดายเหมือนกัน อ้าว ไม่ได้อะไรเลยเหรอ โอเค ได้กิจกรรมนี้นะครับ เหลืออันเดียวที่ผมยังไม่แลกอ่ะ เดี๋ยวอีกสตัน โอ้ย จับคู่ไวมาก นี่คือผลดี <laughs> ของการ เปิดเกมฟรีนะครับ <laughs> หาห้องได้ง่ายสุดๆ ผมกดยังไม่ถึง2วินาทีเลยได้แล้ว
My aim is true.
เอาเล่นตัวอะไรดี เล่นตัวนี้มันดีกว่า
The seas know I love them, and they worship me.
เหมือนเขาจะปรับใหม่ด้วยนะครับ ตัวน้องน้ำเนี่ย <coughs> มัน รู้สึกจะปาหอกได้ช้าลง เพราะมีคูลดาวน์นะครับ ต่อครั้งเนี่ย มันทำให้แบบว่า <laughs> แต่ว่า ก็ยังเป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างจะควิกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเวลากด skill เล็กของเขาเนี่ย มันไวนะครับ โอ้ได้แต่ ดาบยาว อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่ามันเหมือนดาบใหญ่แล้วมันดูแพริ่งให้ก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้เพื่อนน่าจะรูทไปแล้วนะครับ มีคนไปโผล่ตรงนู้นแล้วเหรอ เหมือนจะต้องวาร์ปตามไป โอ้ยเดี๋ยวเผื่อมีเกาะ อันนี้ไงมีเกาะ วาร์ปไปหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เดินไปเฉยๆ เกือบแล้ว เกือบ วิ่งไปคนเดียวแล้ว อยู่ตรงไหนนั่นนะลืมกดติ๊ก อู้ บอทปะเนี่ย
They dare attack the sea dog? You're missing all the fun.
เหมือนบอทไงไม่รู้
So, this is not. You're just.
เอ้า ผมรีบไปหน่อย
They can't move. Oh.
อู้อู้อู้ โอ้ย เดี๋ยวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> มาโดนนัวเลยเหรอ เหลือเกินอ่ะ เหลือเกิน เดี๋ยวต้องรีบไปเกิดก่อนนะ เจอกัน เจอกัน
The sea calls me back.
โอ้โหอาวุธติดตัวมา
Well, you never said your
เรียบร้อยสวย
Your filthy soil, landlubber. Anchors away. Watertight once more. You ready for a show? And you thought I was just a pretty face. Gaze upon my enemy. Well, you never said your safe word.
โอ้ยกดตีไม่ทันแต่ไม่น่าจะมาถึงเราเลยล่ะไม่เป็นไร
All in its time.
สวย
Watertight once more.
โอ้มีคน drop ไอ้นี่ทองด้วย น่าจะเอาไปละ โอ้ของดี เอาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวหยิบก่อนขอหยิบกองก่อนเอ้ยเดี๋ยว เอ้ย
You ready for a show?
ขอหยิบกองก่อน สวย
It looks like kill.
ไม่ให้เราหยิบกองด้วยนะเฮ้ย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 
All ship shape.
โอเคหลบก่อนแป๊บนึง
Armor restored. Set sail.
เออรอดไป เอาตีเอา เออนั่นแหละ
The shadow will shortly begin.
เออ
This is my world.
บล็อก
You're just
เปิดข่าวก็โดนสิจ๊ะเออ แต่ตอนนี้ไม่มีไอ้นี่แล้วนะผมหมดแล้ว นะครับ
Does anyone need this?
ไม่เอาผมไม่ใช้ดาบคู่ครับ โอ้ศพเต็มเลย มียาเกาะไอ้แบบเนี่ย เอ้ยไม่มีเลยเหรอ
The shadow thickens.
This looks useful.
แต่อย่างน้อยก็มีอันนี้นะ เฮ้ยเกรดเต็มด้วยสนุก เสียงอะไรอะ เพื่อนเราใช่ไหมโอเค ผม มันจะไต่ทำไมอ่ะมัน
This looks useful.
อะไรอ่ะ โอ้ยบูมูลเยี่ยม ขอบคุณครับ นี่ต้องหาช่องเปิดก่อนนะ เพราะว่าหมดละ ผมไม่มี เงินมีอยู่ 1,200 โอ้ย
Take a look at this.
พูดอีกทีเลย
Armor restored. Set sail. Take a look at this.
อะไรอะ ลองซอส ไปไป เอา
Now this is a weapon.
อาจจะต้องเล่น ลองซอสยาวๆนะ <laughs> ไม่มีที่ซื้อของเลยเหรอ เดี๋ยวขอเปลี่ยน รูปลักษณ์ก่อนไม่ชอบเลย
Does anyone need this?
ไม่เอาเงาไม่เอา อุ๊ย คุณถูกศัตรูพบแล้ว
Enemies on the horizon.
เอาดิ มาดิ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ มากี่ตัวไม่รู้ น่าจะ3นะครับ ทีม3 เพราะว่าปกติบอทเขาไม่เคาะระฆังกันนะ
Get moving.
ไอ้ก๊อตอยู่ดาบทองแล้ว อย่าไป หยอง
Who needs a sawbones?
อ๋อ เอา quest ตามล่าอยู่เหรอ ผมเพิ่งเห็นนะ เขาหนีแล้ว เขาล่นไปทางนู้นอ่ะ นั่นไง น่าจะเซตตัวสู้แล้วนะ
Moving.
เปิดก่อนต้องระวัง
Join me now. Ambush. Evasive maneuver. The tides will not be rushed, and neither will our blaze colors. Let them know fear. Blaze colors. Let them know fear.
โอ้ ตรงนี้มันนัวนี่มา ไม่ใช่ตีเดียวนะครับ โอ้ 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 โอ้
<laughs>
โอ้โห <laughs> ตายไปแล้ว
That too much for you?
โห มันนัว มันนัวอยู่ <laughs> ผมก็จะไม่เหลืออะไรนะฮะ
Your filthy soil.
รอเพื่อนมาช่วยดีกว่า
You ready for
แหละแบบนั้นสวยครับผม
I hope this is good for
เอ้ยเพื่อนมี 7 ทองด้วย แต่ว่าโดนอันติไปแล้วนะครับ เพื่อนโดนหรือเปล่า เพื่อนโดนหรือใครโดนเนี่ย อ๋อ เพื่อนโดนนะฮะ เรียบร้อยไปแล้ว โอเค มาทีละคนนะ <laughs> เรียบร้อยโดนรูทกระบี่ไปแล้วเนี่ย กระบี่ทองด้วย น่าจะหนักเลย
I love this part.
3-2 น่าจะยากนะเพราะว่าเขานัวกันมาก่อนหน้านี้ด้วยนะ ถอยก่อนก็ได้ เรียบร้อยตายหมดนะฮะ <laughs>
I hope this is good for you too.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นการวอร์มมือกันก่อน <laughs> ตาสองนี่คือแบบรั่วมาก ดูสกอร์ตัวเองก่อนเถอะ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ได้3ยังดียังดี โอเค ไม่ได้เหรียญอะไรเลยนะ damage น้อยสุดในทีมเลย ผมนึกว่า เขากำลังแบบว่าเซตทีมสู้เฉยๆแต่ว่าโอเค ไปแล้วก็ <laughs> มีคนแจมงงไปหมดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Casual Long Play ในวันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีอัปเดตอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ Casual Replay แล้วก็ Long Play ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ